เรื่องความดีเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องในตัว แล้วก็ ถ้าเรามีหลักในชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักทางการสั่งสอนของปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นหลักทางศาสนาเป็นหลักของสังคมนะครับแล้วเราก็จับหลักนั้นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยกับตัวเองดีแล้วเนี่ยก็ขอให้ทำดีต่อสังคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะสั่งสมไปเรื่อยๆครับแล้วทุกสักวันหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะรับรู้ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าการทำความดีเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยถามตัวเองก่อนเลยว่า วันนี้เราจะทำอะไรบ้างที่จะเป็นความดีก็คือการให้ต่อสังคม ผมเชื่อว่าถ้าเราสร้างความรู้สึกที่ ถือว่าความดีเป็นเรื่องปกติธรรมดาและคนที่ทำดีจะได้ผลตอบแทนที่ดีโดยไม่จำเป็นต้องหวังว่าใครจะมาชื่นชมเราแต่เราทันทีที่เราทำความดีเนี่ย
เกิดความสุข
เกิดความสุขแล้วครับ
ใช่ครับ
อย่างที่ท่านพุทธทาสท่านสอนว่านิพพานมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกนาทีไม่จำเป็นต้องสูงสุดแต่ก่อนนี้เราจะมองว่าการทำความดีนี่โอ้โหยากมากเลยอ่ะต้องต้องแสดงอะไรพิเศษต้องเป็นคนเก่งพิเศษหรือเปล่าผมว่าไม่เลยครับความดีสำหรับคนธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่อง ต้องเป็นเรื่องปกติให้ได้ และต้องทำให้เห็นว่าความดีกับความไม่ดีเนี่ยมันต่างกันแน่นอนมันไม่ใช่ว่าคนทำความดีแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละแต่ถ้าคนทำไม่ดีมี ความคิดพลิกแพลงที่จะเบี้ยวกฎได้ถือว่าเก่งเป็นเป็นวีรบุรุษเป็นคนเก่งมากเลยโอ้โหคนนี้นะเขาไม่ต้องเสียภาษีเขาเป็นคนเก่งนะเขาเนี่ยไปทำความชั่วแล้วเขายังไม่ติดคุกเลยเนี่ยลองคิดดูซิว่าเออเขาเก่งแต่ไม่ใช่มันต้องกลับกันครับกับว่าคนทำความดีเท่านั้นแหละที่สังคมจะยอมรับส่วนคนที่ทำผิดกติกาคนทำชั่วเนี่ยต้องไม่มีการยอมรับต่อไปอีกผมแค่นั้นแหละค่านิยมเนี่ยถ้าเราสร้างได้ก็จะเป็นสุดยอดของสังคมครับ
นะคะช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยและคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะขอบพระคุณท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะดิฉันจะร่วมพูดคุยกับตัวแทนของคณะกรรมการกิตติมศักดิ์โครงการแทนคุณแผ่นดินทั้งสามท่านนะคะท่านแรกดรศิรินาโชควัฒนาปวโรรานวิทยานะคะประธานกรรมการบริษัทบูติกนิวซิตี้จำกัดค่ะสวัสดีค่ะดรคะ ถัดมานะคะท่านเป็นครูใหญ่โรงเรียนมีชัยพัฒนาค่ะคุณมีชัยวีระไวยทยะค่ะสวัสดีค่ะ ถัดมารองประธานมูลนิธิเพื่อนช้างนะคะคุณสุรพลดวงแขค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทั้งสามท่านมาร่วมพูดคุยถึงโครงการที่เราจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่หกแล้วนะคะสำหรับโครงการแทนคุณแผ่นดินเริ่มจากดรศิรินาก่อน ท่านคิดว่าโครงการนี้ห้าปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่าประสบความสำเร็จสำเร็จมากนะคะ เป็นโครงการที่ดี และเป็นโครงการที่ดูแลประชาชนที่เป็นผู้นำเป็นคนดีในทุกภูมิภาค ไม่ได้เจาะจงคนมีชื่อเสียง ไม่ได้เจาะจงคนที่ดัง เป็นอะไรที่ทำงานอย่าง
ค่ะ
กว้างขวางนะคะคือลงพื้นที่เพื่อหาคนดีที่ทำประโยชน์กับสังคมจริงๆค่ะ
ค่ะ ทั้งสามท่านเวลาร่วมให้คะแนนตัดสินคนดีแต่ละจังหวัดเนี่ยหนักใจไหมคะ อาจารย์มีชัยค่ะ
เออไม่หนักใจนะครับแต่ว่ามีหลายคนครับเราก็ต้องคัดเลือกดูให้ดี เอ่อบางคนก็อาจจะชนะกันเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วปีหน้าก็ยังมีโอกาสใหม่
ค่ะ
ครับผมผมคิดว่ามีคนให้เราเลือกแยะนะครับตอนนี้ผมมองว่าอยากจะให้ไปไกลกว่านั้นนะ
ค่ะ
อาจารย์บอกแล้วว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็มีข้อจำกัดที่ว่าไม่ภายในไม่กี่วันคนในสังคมก็ลืมแล้ว
ค่ะ
นะ เราเองยังลืมได้เลยชื่อโน้นชื่อนี้
จำได้วันที่จัดรายการจัดโครงการประกาศรายชื่อหน้าหนังสือพิมพ์หลังจากนั้นลืมแล้วเหรอคะ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่เป็นงั้นนะครับไอ้ไอ้เราสามารถความจำเรานี่ไม่เกินสิบสี่วันนะไอ้ไอ้น้ำหวานต่างๆถึงต้องโฆษณาอยู่เรื่อยๆไงครับ
ค่ะ
นี่จุดที่ผมอยากเห็นคือว่าน่าจะต่อเรื่องนี้อย่างเช่นว่าคนที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเนี่ยเราก็ถามว่าเขาพร้อมไหมที่ไปพูดที่โน่นที่นี่เราก็ประสานงานไปตามหน่วยงานต่างๆรวมทั้งบริษัทด้วยเขาอยากฟังจากคนดีคนจริงคนแท้เนี่ยแล้วมาเล่าให้ฟังส่วนหนึ่งของไอ้ไอ้ เอช อาร์ ดี ของบริษัทเนี่ยคือได้รับรู้รับทราบแล้วดึงคนเก่งๆมาเนี่ยผมก็อยากให้เขาเดินสาย
ค่ะ
หมุนเวียนกัน แล้วได้มาเล่าให้ฟังว่าชีวิตของเขามันเป็นอย่างนี้ที่เขาทำเป็นอย่างนี้เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันหาคนยาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าตื่นมาก็ต้องไปทำงานอะไรต่างๆนานาแต่ผมเลยคิดว่าอยากจะให้ต่อไปว่าเอาเขามาทำอะไรให้แก่คนอื่นๆในสังคมเนี่ยรับรู้รับทราบแล้วต่อกันไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ดูออกทีวีหนหนึ่ง ออกหนังสือพิมพ์หนหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็จบ
ค่ะ คุณสุรพล เกณฑ์ในการที่จะตัดสินตัวแทนของแต่ละจังหวัดที่ส่งมาทุกปีทุกปี ทราบว่าก็หนักใจ อย่างที่อาจารย์บอกว่ามีคนดีมาให้เลือกเยอะด้วยนะคะ
ครับครับครับ
อาจารย์ใช้เกณฑ์อะไรส่วนตัวในการตัดสินที่จะให้แค่คนเดียวของจังหวัดได้รับรางวัลนี้ไป
คือในส่วนของผมเนี่ยผมจะมองว่าสังคมเราเนี่ย ทุกคนมีโอกาสนะแต่ว่า โอกาสตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ใคร นะก็คือว่า คนจำนวนมากเนี่ยอาจจะโอกาสน้อยเพราะว่าอาจจะไม่ได้คิด
ค่ะ
ถ้าคิดแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีตังก็ทำความดีได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าผมในเกณฑ์ในใจของผมเนี่ยผมจะมองดูว่า เขามีความรู้สึก ต่อการที่จะ ทำประโยชน์ให้กับสังคมแค่ไหน เขาแน่วแน่แค่ไหน
ค่ะ
ยืนหยัดยังไง
ค่ะ
นะคือคือผมอยากจะเห็นตรงนี้ให้ชัด นะครับถ้าชัดเนี่ยเขาเขาก็ควรจะได้รับโอกาสที่จะ
ค่ะ
ได้รับรางวัลที่จะเป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคม
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพสูงโดยตัวเองอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเมื่ออยู่ในสังคมที่สับสนอย่างวันนี้เนี่ย เราอาจจะลืมไป เราจะไปติดกับก็คือไปอยู่กับเรื่องที่ไร้สาระ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คิดไม่ออกว่าจริงๆอะทางเลือกของเรามีเราทำบางเรื่องเนี่ยไม่ยากก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อคนในครอบครัว
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าทุกคนช่วยกันทำเนี่ยนะฮะ เรื่องที่ดีต่อกันเนี่ยสังคมนี้ก็จะดีขึ้นอีกเยอะ
ค่ะ
อย่างปัจจุบันเนี่ยสังคมมันเอาเปรียบกันมากเกินไปเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่า ถ้าเราหยิบคนดีขึ้นมาให้เห็นบ้างเนี่ยก็จะได้ถ่วงดุลกันนะจะไม่ไปในทางที่จะเอารัดเอาเปรียบแย่งชิงแล้วก็หลอกกันหลายรูปแบบเดี๋ยวนี้โฆษณาเราก็ดูแล้วกันว่าเต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำให้คนเนี่ยคือเบียดเบียนอะไปถึงจุดเบียดเบียนแต่นี้ถ้าสังคมเราเบียดเบียนกันมากเนี่ยความเดือดร้อนก็เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ความเครียดแค้นเกิดขึ้นก็เกิดความแตกแยก เกิดสงคราม
ค่ะ
แย่งชิงซึ่งทุกคนก็ไม่มีความสุข
ค่ะ
แต่ถ้าเราแบ่งปันเอาความดีให้กันที่มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงแรงอะไรนะครับทำหน้าที่อะไรอยู่ทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะแล้วก็ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยเหลือนะครับแม้แต่ใช้ปากพูดเนี่ยก็เป็นประโยชน์แล้วนะ ช่วยเหลือช่วยให้เพื่อนที่ได้รับความทุกข์เนี่ยรู้สึกดีขึ้นหน่อยนึงก็เป็นความดีแล้ว
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมเรายังขาดและต้องการอยู่มากครับ
ค่ะอาจารย์มีชัยคะโครงการเราก็จัดมาเป็นปีที่หกแล้วแล้วก็มีคนดีที่ได้รางวัลไปมากกว่าสามร้อยท่านแล้วนะคะแต่ว่าสังคมณปัจจุบันเราก็ยังเห็นว่าสังคมบางมิติก็ยังเสื่อมทรามลงนะคะคนไม่ดีก็ยังมีให้เห็นอยู่ด้วยโครงการเราที่ทำมาทั้งหมดมีส่วนช่วยให้คนไม่ดีเนี่ยกลับใจหรือว่าเป็นคนดีได้บ้างไหมคะมีอะไรไปวัดผลตรงนี้ไหมคะ
ผมผมไม่ไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้แล้วยังยังไม่เคยไปวัดนะฮะ ไม่แน่ใจว่าวัดจะได้หรือเปล่าเนี่ย คงต้องยอมรับว่าสังคมไทยเนี่ยตกต่ำมาก ผมไม่เคยคิดว่าจะตกต่ำถึงขนาดนี้นะครับในหลายเรื่องเลยความซื่อสัตย์สุจริตไปทำการสัมภาษณ์ดูเขาก็บอกว่าโกงได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีผลงาน นะอย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มีสมัครในราชการวงราชการหนึ่งเนี่ยโกงกันไม่รู้เท่าไหร่เห็นไหมครับ
ค่ะ
นะในที่สุดเนี่ยมันก็จบว่าบ้านเรานี่กำลังแย่ผมคิดว่ากำลังตกต่ำที่สุดดังนี้ทำยังไงให้มันถึงก้นบ่อให้เร็วที่สุดแล้วมันจะได้ถึงขึ้นได้นะ
ค่ะ
ถือว่าตกต่ำมากผมไม่เคยคิดว่าจะตกต่ำถึงขนาดนี้นะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปสู้อะไรกับใครเราก็ต้องคงมาดูว่าพ่อแม่เนี่ยให้เวลากับลูกจริงหรือเปล่าอบรมลูกจริงหรือเปล่าหรือเป็นพ่อแม่แบบเต่าคือพอไข่เสร็จแล้วก็ทิ้งอยู่ในทรายแล้วก็ว่ายออกทะเลไปนะพ่อแม่นี่ไม่ใช่มีหน้าที่สร้างลูกอย่างเดียวต้องสอนต้องอบรมร่วมกับโรงเรียนไม่ได้ปล่อยโรงเรียนให้ทำนะนี่นี่เป็นจุดที่สำคัญมากเลยและระบบการศึกษาเราเองต้องปรับปรุงพัฒนาให้มากที่สุดตอนนี้ไอ้ที่สอบคะแนนโอเน็ตกันเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีแม้แต่หนึ่งวิชาที่สูงกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่ำหมดนะอย่างคณิตศาสตร์เนี่ย วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับแต่คณิตศาสตร์ต่ำสุดเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คืออัตราเฉลี่ยของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปสู้กับประเทศไหนได้อาจจะต้องยอมรับคนไทยจะเก่งทำผัดไทยให้สิงคโปร์กิน
ค่ะ
เนี่ยคือมันตกต่ำมากในทุกลักษณะความซื่อสัตย์สุจริตอะไรหมดเลย
อาจารย์ศิรินาคะอย่างที่อาจารย์มีชัยท่านบอกนะคะว่าไม่น่าเชื่อว่าสังคมบ้านเราทุกวันนี้จะเสื่อมทรามลงมากอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะหลายวงการที่เราเห็นการทุจริตเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจารย์คิดว่าเราน่าที่จะ ทำโครงการแทนคุณแผ่นดินอย่างไรให้มันเข้มแข็งเสียงดังขึ้นที่จะส่งไปถึงสังคมว่าตอนนี้เราควรที่จะหันกลับมามองเรื่องของความดีแล้วก็แข่งขันกันทำความดี
คือเดนมองว่าเราประเทศเราตอนนี้มีปัญหาจริงๆนะคะ แล้วที่เราทำอยู่สามร้อยคนที่เราเลือกมานี่ยังไม่เพียงพอที่จะเป็นต้นแบบสำหรับสังคมเรามีคนเยอะมากแล้วคนของเราเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคือเรามีเทคโนโลยีเข้ามาซึ่งการมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในบางอย่างแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีในบางอย่างเพราะก่อนที่เราจะมีความรู้มากขึ้นเราต้องมีความดีก่อนเพราะถ้าเราไม่มีความดีเนี่ยความรู้ที่ได้มาเนี่ยอาจจะเป็นความรู้ที่ผิดก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือความรู้ที่จะไปทำให้เอาเปรียบคนเพราะสังคมตอนนี้เราต้องปลูกฝังคนให้เป็นคนดีทุกอายุ นะคะทุกอายุนะคะเด็กนี่ก็สำคัญมากเพราะว่าหมายถึงอนาคตของประเทศแต่เน้นว่าคนผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อายุสูงอายุกลางคนคนทำงานทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นคนดีให้ได้เพราะเขาคือต้นแบบของลูกหลาน เน้นมองว่าเราจะไปเปลี่ยนเฉพาะเด็กก็ยังไม่ได้เพราะถ้าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเขา ได้รับสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นคนไม่ดีเพราะความจน
ค่ะ
ความจนทำให้คนเป็นคนไม่ดีได้ง่ายนะคะเพราะว่าถูกกดดันแล้วก็ทำให้มองว่า
อืม
ดีไปก็ไร้ประโยชน์
ค่ะ
เน้นอยากให้มองว่าความดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ อยากให้บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเริ่มต้นจากความดีทั้งนั้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าระยะหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นความไม่ดีได้
ค่ะ
แต่คนไม่มีการสนับสนุนคนไม่ดีหรอกให้ได้ให้ได้ความเจริญเติบโตเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียนดีไม่ใช่ต้องเป็นคนดี ถึงจะครูเคอรักเพื่อนฝูงสนับสนุนตอนเราทำงานเป็นพนักงานเราก็ต้องเป็นคนดีก่อนหัวหน้าก็จะให้การสนับสนุน
ค่ะ
ผู้ใหญ่หรือใครก็ตามถ้าเป็นคนดีเดียนเชื่อว่าจะมีคนสนับสนุนเพียงแต่จะเดินทางได้ไกลจนประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ต้องประกอบด้วยความรู้และโอกาสอย่างอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือความเข้มแข็งของตัวเองในการที่จะช่วยเหลือตัวเอง ความดีเป็นเรื่องที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะซึ่งอาจารย์มีชัยบอกว่าจริงๆแล้วความดีต้องเริ่มปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็ก สามสี่ ขวบเลยเหรอคะจะปลูกฝังวิธีไหนเขารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีล่ะคะ
เเราต้องสอนให้แบ่งปันเป็นนะครับผมยกขอยกตัวอย่างว่าเด็กๆเนี่ยมักจะมีของเล่น แต่ว่า บางทีก็มีเกินทำยังไงให้เขาแบ่งปันพ่อแม่ต้องแนะนำ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปให้กับเด็กที่ยังขาดแคลนให้เขาก็ยืมใช้ แต่เด็กที่เขายืมใช้ก็ต้องช่วยทำความดี ด้วยการบางทีก็เก็บขยะเก็บถุงพลาสติกมาแลกเขาก็ดูแลสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วได้ของเล่นไปใช้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆครับ
ค่ะ
ให้เขาเห็นว่าเขาช่วยแล้วเขาก็ได้ของดี
ค่ะ
นะแล้วก็เด็กที่อยู่ในเมืองก็บอกว่าเขาก็แบ่งปันต้องสอนเริ่มแบ่งปันตั้งแต่เด็กครับ
อืม
มาแบ่งปันตอนหลังนี่จะยากเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่เด็กแล้วก็ควรจะมีอักขระแบบใหม่
ค่ะ
และเป็นอักขระเกี่ยวกับการแบ่งปันการช่วยเหลือสังคมการการแสดงความรับผิดชอบเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยตอนผมเริ่มทำวางแผนครอบครัวใหม่ผมก็มาแต่งอักขระกอเอ๋ยกอกำเนิดขอไข่เกิดเป็นทารกขอขยันการลูกดกนะฮะเราก็มาแต่งสิในเรื่องของการแบ่งปันการเป็นทำความดีความเสมอภาคความซื่อสัตย์อะไรก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะทำสิ่งเหล่านั้น แล้วก็น่าจะเอาเรื่องของความบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นเรื่องเกมอะไรเกี่ยวกับ ทำความดี
ค่ะ
หรือว่าเป็นไอ้ประเภทอะไรลิงตกบันไดอะไรเนี่ย
ค่ะ
อะไรที่ดีก้าวหน้าอะไรที่ไม่ดีถูกทำโทษถอยหลังเรา
ใช่
ค่ะ
ต้องใส่เข้าไปตั้งแต่เด็กๆแล้วยิ่งถ้าสนุกด้วยแล้วดีด้วยนี่เด็กก็ยิ่งชอบครับ
อาจารย์ได้ใส่บทเรียนเหล่านี้ไว้ในหลักสูตรของโรงเรียนมีชัยพัฒนาด้วยหรือเปล่าคะ
ผมทำไว้นานสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วในโรงเรียนนี้เราก็เน้นเลยว่าต้องทำความดี นะครับอย่างเช่นพ่อแม่เด็กเนี่ย ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเป็นเงินแต่ต้องช่วยสังคมสี่ร้อยชั่วโมงปลูกต้นไม้สี่ร้อยต้นส่วนนักเรียนเนี่ยต้องช่วยสังคม
ค่ะ อ๋อ
เจ็ดชั่วโมงต่อสัปดาห์
ค่ะ
นะนี่คือการตอบแทน
ค่ะ
ทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าถ้าพ่อแม่จ่ายเงินเนี่ย เขาก็เป็นคนเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ ถ้าเขาต้องทำความดีเขาเป็นคนที่ดีขึ้น
ค่ะ พูดกันถึงเรื่องของความดีการทำความดีบางท่านอาจจะมองว่าอ้าวแล้วเรื่องของการทำความดีต้องทำยังไงเริ่มจากที่ไหนให้อาจารย์สุรพลได้อธิบายในความหมายของอาจารย์ว่าความดีเนี่ยคืออะไรต้องเริ่มจากไหนทำอย่างไรคะ
คือ